Smart Energy พาเยี่ยมชมฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาได้จัดกิจกรรม PEA จิตอาสาทำความดีเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ฟาร์มแห่งนี้นะคะมีหลายเรื่องให้เรียนรู้นะคะ มาคุยกับครูวีรพจน์ค่ะ คุณครูคะมีอะไรให้เรียนรู้บ้างคะ
ฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านบ่อหวีตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีแห่งนี้นะครับก่อกำเนิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตามพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ค่ะ
ซึ่งพระองค์ทรงตั้งใจที่จะตั้งฟาร์มตัวอย่างให้เป็นคลังอาหารที่สำคัญให้กับประสงค์นิกรชาวไทยและได้เป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับประชาชนในท้องถิ่นอีกประการหนึ่งด้วย
ค่ะ
มีพื้นที่ประมาณ สามร้อยสอง ไร่เศษ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นทีเดียว
ที่ฟาร์มตัวอย่างแห่งนี้ก็เป็นหนึ่งใน หกสิบเอ็ด ฟาร์มทั่วประเทศนะครับที่ท่านพระราชทานให้
ที่ฟาร์มตัวอย่างแห่งนี้เนี่ยมีอะไรให้เรียนรู้บ้างคะ
เป็นพื้นที่ที่ท่านพระราชทานให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านเกษตรทฤษฎีใหม่รวมถึงเป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพอย่างยั่งยืนในอนาคตด้วยครับสำหรับฐานการเรียนรู้ในฟาร์มตัวอย่างแห่งนี้นะครับจะแบ่งออกเป็น แปด สถานี ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่สถานีน้ำดินปุ๋ยการฟื้นฟูสภาพดินและน้ำ
เป็นเกษตรแนวทฤษฎีใหม่
ใช่ครับ
ครูคะเห็นว่าช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยพระองค์ท่านได้พระราชทานผืนดินให้กับคนไทยเพิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็สืบเนื่องด้วยโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีท่านก็เห็นว่า มีผลกระทบต่อปวงประสบนิกรของท่านอย่างวงกว้างนะครับท่านได้พระราชทานความช่วยเหลือได้หลายโครงการนะครับหนึ่งในนั้นก็คือโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิดประมาณ สามสิบ ไร่เศษ
ค่ะ
ให้มาดำเนินการโครงการช่วยเหลือประสบนิกรที่ได้รับผลกระทบจากการตกงานหรือเลิกจ้างงาน
จากโควิด สิบเก้า เนี่ยมีคนรุ่นใหม่มีคนที่ตกงานเนี่ยกลับบ้านกลับมาทำการเกษตรเยอะตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ในส่วนของโซนโควิดตรงนี้เนี่ยมีอะไรบ้างคะครูคะ
ในพื้นที่แห่งนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็น แปด สถานีการเรียนรู้ซึ่งจะเปรียบเสมือนเป็นตำราที่มีชีวิตเลยนะครับเพราะว่าที่นี่จะเริ่มตั้งแต่พลิกผืนดินตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยทางด้านการเกษตรเนื่องจากว่าดินที่นี่นะครับเป็นดินเหมืองแร่เก่า
ค่ะ
สภาพพื้นที่เนี่ยจะไม่มีแร่ธาตุอาหารดังนั้นเนี่ยประชาชนได้เข้ามาเห็นได้เรียนรู้เนี่ยเขาจะได้เห็นว่าเริ่มจากศูนย์เป็นยังไงซึ่งเขาสามารถปรับไปใช้กับชีวิตจริงได้เลย
โซนนี้คือเริ่มจากศูนย์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วพลิกฟื้นยังไงถึงได้เขียวขจีอย่างนี้คะ
ก็เป็นไปตามแนวเกษตรทฤษฎีใหม่ขององค์พ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเราก็ได้น้อมนำหลักการทรงงานนะครับมีศาสตร์พระราชารวมถึงแนวเกษตรทฤษฎีใหม่ผนวกกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเอามารวมกันในพื้นที่แห่งนี้นะครับประชาชนจะได้เรียนรู้โดยเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่น้ำไปเลยครับว่าน้ำคือชีวิต
ครูคะแล้วดินที่เสื่อมโทรมจะฟื้นฟูยังไง
สำหรับดินเนี่ยเราจะให้ทางประชาชนที่เข้ามาดูงานเนี่ยให้ทราบถึงโครงสร้างดินตั้งแต่แรกเลยว่าโครงสร้างดินประกอบด้วยอะไรบ้างแล้วจะให้เขาทราบถึงปัญหาเลยครับว่าดินที่มันเสื่อมสภาพไปเกิดจากอะไรแล้วจะต้องไปเพิ่มเติมอะไร
อยากมาเรียนบ้างนี่มาได้ยังไงบ้างคะ
สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่เรียนรู้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับสามารถประสานได้ที่ฟาร์มตัวอย่างครับซึ่งจะได้เรียนรู้ตั้งแต่ เริ่มทำเกษตรจนสามารถสร้างรายได้ด้วยความยั่งยืนได้เลยครับ
เห็นว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็นำเรื่องของพลังงานทดแทนก็คือระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเข้ามาที่ศูนย์เรียนรู้นี้ด้วย
ครับก็ต้องขอบคุณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับที่ได้สนับสนุนโครงการดีๆให้กับ ในพื้นที่แห่งนี้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือสถานีพลังงานทดแทนซึ่งเป็นสถานีที่สามารถให้ประชาชนทั่วไปได้เรียนรู้ว่าการที่ไม่มีไฟฟ้าเลยก็สามารถทำเกษตรได้แล้วพลังงานทดแทนแดดเนี่ยบ้านเราเหมาะสมที่สุดซึ่งสามารถผันน้ำเข้ามาสู่ระบบทำการเกษตรได้เลย
และระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะคะก็ใช้งานจริงที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ด้วยนะคะครูคะที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เนี่ยเกิดประโยชน์อะไรบ้างคะ
สถานีต่างๆเนี่ยสุดท้ายจะจบในเรื่องการทำอาชีพที่ยั่งยืนซึ่งทุกคนที่เข้ามาดูงานเนี่ยนะครับก็สามารถเอาไปประกอบอาชีพได้จริงเพื่อความยั่งยืนในในอาชีพของเขาเอง
ท่านผู้ชมคะเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นต่อประสบนิกรชาวไทยนะคะวันนี้ขอบคุณครูมากเลยค่ะที่พาเรามาเรียนรู้นะคะขอบคุณค่ะพาท่านผู้ชมไปที่กิจกรรมจิตอาสากันค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
คุณสมพงษ์ปรีเปรมผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม PEA จิตอาสาทำความดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีคุณชยาวุฒิจันทรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีและพลตรีไพรัตน์โอฬารไพบูลย์ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่หนึ่งร่วมพิธีพร้อมด้วยผู้บริหารพนักงาน PEA และจิตอาสาร่วมกิจกรรมณโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงบ้านบ่อหวีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี
เราทำความดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เฮ้
ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบอกว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้โดย PEA ได้ดำเนินการตรวจสอบและปรับปรุงระบบไฟฟ้าภายในอาคารสำนักงานฟาร์มตัวอย่างติดตั้งระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์ปั๊มสร้างฝายชะลอน้ำบริเวณลำน้ำพาชีเพื่อให้ประชาชนสูบน้ำใช้ในการปลูกพืชผลทางการเกษตรเลี้ยงสัตว์อุปโภคบริโภคและโยนข้าวพระราชทานมอบโคจำนวนสองตัวปล่อยพันธุ์ปลาและร่วมปลูกต้นไม้ โครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริบ้านบ่อหวีเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์และการทำการเกษตรอื่นๆเพื่อให้ชาวบ้านมีรายได้นำความรู้ด้านการเกษตรที่ได้รับการถ่ายทอดและจากการฝึกปฏิบัติจริงในฟาร์มไปใช้ในการประกอบอาชีพของตนเองทำให้ราษฎรมีความรู้ด้านการปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์อย่างถูกต้องและยั่งยืนค่ะ และท่านผู้ชมที่ต้องการจะเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ต้องการจะเรียนรู้เรื่องของน้ำดินป่าฟื้นฟูดินฟื้นฟูน้ำนะคะรวมถึงพลังงานทดแทนก็สามารถมาศึกษาเรียนรู้ได้ที่นี่นะคะทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ และทั้งหมดคือ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะสามารถรับชมย้อนหลังได้นะคะทาง Facebook Fanpage ที่ขึ้นบนหน้าจอค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ